สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่งโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูปาล์มและครูแอนนากันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ใหม่เช้าวันใหม่เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะลูก
พร้อมหรือยังคะ วันนี้เราเรียนหน่วยใหม่อีกแล้วนะคะ
อ่าสัปดาห์สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะอ่ามา มาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ หนังสือวันนี้ก็คือหนังสือธรรมชาติรอบตัว
ชาติรอบตัว
หน่วยก็คือหน่วยดอกไม้แสนสวย เรื่องที่เด็กๆเรียนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องดอกไม้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรอ่าเด็กๆมาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนสำหรับวันนี้กันนะคะ มีหนังสือ มีสี มีดินสอ แล้วก็มียางลบนะคะ สำหรับสาระการเรียนรู้วันนี้ หน่วยดอกไม้แสนสวยเด็กๆเรียนเกี่ยวกับลักษณะ ของดอกไม้ อ่าดอกไม้เหมือนหรือต่างกันอย่างไรอ่ามีอะไรบ้างอ่าจะมีสีที่แตกต่างกัน
แล้วก็กลิ่น
มีกลิ่นหอมที่แตกต่างกัน มีส่วนหนึ่งของต้นไม้ อ่ามีดอกตูม และดอกบานอ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นหรือยังคะ คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดู มีดอกไม้สีขาว สีม่วง สีแดง แล้วก็มีแบบสีทูโทนก็มีเกสรในแต่ละดอกก็อาจจะแตกต่างกันไป
ใช่ผสมกัน
อันนี้คือการเปรียบเทียบดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันไป มีดอกตูม ดอกบาน อ่า มีหลายประเภทเลยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะที่เกี่ยวกับดอกไม้นะคะ มีความแตกต่างกัน หลายๆแบบเลยค่ะ
อะไรแบบ
อ่ามีสีแดงก็คือดอกอะไรคะลูกอันนี้หนึ่ง
ดอกอะไรลูกในภาพดอกกุหลาบ
เป็นดอกกุหลาบนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วง สีม่วงนี่ดอกอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ
ดอกอัญชัน
อ่าดอกอัญชัน ต่อไปเป็นสีเหลือง ดอกอะไรคะลูก
ดอกดาวเรือง
อ่าดอกดาวเรือง ดอกสุดท้ายก็คือสีชมพู ดอกอะไรคะ
บัว
ดอกบัวนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าสู่แบบหัดนะคะ เด็กๆฟังคุณครูเกี่ยวกับ เพลงดอกไม้นะคะ หรือว่าคำคล้องจองนะคะอ่าดอกไม้ต่างพันธุ์
ดอก
สวยงามสดสี เหลืองแดงม่วงมีแสดขาวชมพู
อีกหนึ่งรอบค่ะคุณครูปาม
ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วพูดตามคุณครูนะคะ ดอกไม้ต่างพันธุ์
ดอกไม้ต่างพันธุ์
สวยงามสดสี
สวยงามสดสี
เหลืองแดงม่วงมี
เหลืองแดงม่วงม
แสีดขาวชมพู
แสดขาวชมพู
อ่าเห็นไหมดอกไม้มีหลายๆสีไหมลูก
มีหลายสีนะคะ
อ่ามีทั้งดอกตูมดอกบานมีสีแดงสีม่วงสีเหลืองสีชมพู นอกเหนือจากแบบฝึกหัดมีสีอื่นอีกไหมคะ
มีไหมลูก
อ่ามีสีเขียวสีฟ้า อ่ามีหลายๆสีเลยค่ะ
และประโยชน์ของดอกไม้ก็มีด้วยใช่ไหมคะคุณปูปา
ใช่ค่ะประโยชน์ของดอกไม้ก็มี
เหมือนดอกอัญชันเราก็สามารถเอาไปทำน้ำอัญชันได้นะคะสามารถนำไปรับประทานได้ด้วย
อ่า ใช่แล้ว ชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะ
อ่าดอกไม้ก็สามารถนำไปชุบแป้งทอดสามารถรับประทานได้ส่วน
อ่าแล้วดอกกุหลาบทำอะไรได้บ้าง
เอาไปมอบให้วันแห่งความรักก็ได้ใช่ไหมคะคุณปูปาม
แล้วก็ทำเป็นพวงมาลัยหรือตัดเป็นแจกันอ่าตั้งโต๊ะ
แจก แจกแจกันนะคะลูก
ดอกดาวเรืองล่ะประโยชน์ของดอกดาวเรืองล่ะลูก
ดอกบัว สามารถนำไปบูชาหน้าพระได้
บูชาบูชาหน้าพระนะคะอ่า
ดอกบัวก็สามารถนำเอาไปวัดได้บูชาหน้าพระพุทธรูปได้นะคะ
อ่า ไปไหว้พระอ่า
ดอกไม้ก็มีประโยชน์นะคะไม่ใช่เฉพาะมีแต่สี กลิ่นนะคะมีประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
ดอกไม้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะคุณครูปามก็เป็นสิ่งมีชี
สิ่งมีชีวิตนะคะเพราะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นดอก
วิตนะคะ
ดอกตูมดอกบาน
เด็กๆก็
ที่ได้เป็นดอกขึ้นมาเพราะทำไมคะลูก
เด็กๆทำไมคะ
ได้พรวนดินได้รดนำได้ใส่ปุ๋ยก็เลยออกเป็นดอกขึ้นมาสูงใหญ่โตขึ้นมาหลายๆดอกปีกกล้า
ดิน น้้ำ
แตกมาหลายๆดอกเลยอ่า
สวยงามเลย อ่ะเขาบอกว่าแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะดอกไม้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประและระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับสีของดอกไม
ค่ะ อ้่า อันดับแรกเลยนะคะก่อนที่เด็กๆจะระบายสีคุณครูให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประอ่า อันที่หนึ่งก็คือเส้นตรงอ่า อันที่สองก็คือเส้นหยักอ่าอันที่สามก็คือเส้นโค้งคว้่ำอันที่สี่ก็คือเส้นโค้งหงายอ่าเมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยม
โอ
ดูว่าดอกไม้ ในแต่ละแถวสีอะไร ดูดอกที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นดอกกุ
ดอกกุหลาบ
หลาบสีอะไรคะลูก
สีอะไรคะที่เขาให้มาลูก
สีแดงนะคะให้เด็กๆระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมเป็นสี
สีแด ง แด
แดงนะคะลูกอ่า
ง
อ่าเด็กๆทำเลยค่ะลูก ต่อมาดอกที่สองก็คือดอกอัญ
ดอกอัญชัน
ชัน ดอกอัญชันสีอะไรคะลูก
สีอะไรคะ สีม่วง
สีม่วงนะคะ ให้เด็กๆระบายในช่องสี่เหลี่ยมสีม่วง
ม่วง
ระบายเลยค่ะลูก ต่อมา ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสีอะไรคะลูก
สีอะไรคะ
ดอกดาวเรืองสีเหลืองให้นักเรียนระบายสีเหลืองในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
เหลือง
ดอกสุดท้ายแล้วก็คือดอกบัว ดอกบัวสี
สีอะไรลูก
ชมพู ให้ระบายสีชมพูในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ อ่าทั้งหมดนี้ก็เป็น ดอกไม้ที่แตกต่าง มีลักษณะที่แตกต่าง มีสีที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับเรื่องดอกไม้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อ่าเด็กๆคงจะเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่าดอกไม้มีหลายชนิด มีดอกกุหลาบ ดอกอัญชัน ดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกบัวอ่าดอกกุหลาบสีแดงให้เด็กๆระบายสี
แดงลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
แดง ดอกอัญชันสี ม่วงให้ระบายสีสีม่วง
ม่วง
ดอกดาวเรืองสี
เหลือง
เหลืองก็ระบายช่องสี่เหลี่ยมเป็นสีเหลือง ดอกบัวสีชม
ช
พูให้ระบายสีชมพู
ู
อ่า ก่อนที่เด็กๆจะระบายสีให้เด็กๆลากเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะอย่าลืมนะคะลูกวันนี้มีลากเส้นแล้วก็ระบายสีสำหรับเรื่องดอกไม้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเด็กๆก็พอจะรู้กันแล้วนะคะ อ่าเด็กๆทบทวน ทำเสร็จแล้วก็ทบทวนดูเรื่องพักว่าดอกไม้มีสีอะไรบ้างอ่าทำอะไรได้บ้างมีประโยชน์อะไรได้บ้างแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาถามกันอีกครั้งนะคะก่อนที่เข้าสู่เรื่องใหม่ สำหรับแบบฝึกหัดของหนังสือธรรมชาติ
ก็ได้
ก็มีอยู่แค่นี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ต่อไป เด็กๆมาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะเป็นวิชาคณิตศาสตร์อ่าเล่มนี้เลยค่ะลูกเล่มสีชมพูนะคะดูดีๆนะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์
หนังสือ คณิตศาสตร์ อุปกรณ์นะคะก็ใช้แค่ดินสอกับยางลบนะคะ
อ่า ค่ะก่อนจะทำแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ อ่าเด็กๆมานับหนึ่งถึงยี่สิบพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ พร้อมไหมยังคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะลูกหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
สิบสองมีหนึ่งกับสอง
สิบสองมีหนึ่งกับสอง
สิบสามมีหนึ่งกับสาม
สิบสามมีหนึ่งกับสาม
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่
สิบห้ามีหนึ่งกับห้า
สิบห้ามีหนึ่งกับห้า
สิบหกมีหนึ่งกับหก
สิบหกมีหนึ่งกับหก
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด
สิบแปดมีหนึ่งกับแปด
สิบแปดมีหนึ่งกับแปด
สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า
สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า
ยี่สิบมีสองกับศูนย์
ยี่สิบมีสองกับศูนย์
อ่าจำกันหรือยังคะเด็กๆพยายามฝึกท่องนะคะ เพิ่มจากสิบมาเป็นสิบเอ็ด สิบสองจนถึงยี่สิบนะคะ เด็กๆเทอมนี้เด็กๆนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะอ่ามาดูแบบฝึกหัดวันนี้กันเลยค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนวงกลมที่จุดดำๆนะคะลูกนับดูว่ามีเท่าไหร่ แล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเอามานับพร้อมคุณครูกันเลยค่ะสำหรับเลขที่หนึ่งพร้อมไหมยังคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่าเด็กๆเขียนเลขอะไรคะลูก
เลขอะไรลูกเลขสิบ
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่เขียนเลขสิบสี่อาราบิกและเลขสิบสี่ไทยนะคะ
โดยใช้ดินสอนะคะเด็กๆเขียนกันได้ไหมเอ่ยเมื่อวันก่อนเราเรียนเลขอะไรคะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันนี้ก็ต่อด้วยสิบสี่นะคะต่อไปเลขต่อไปเลขอะไรเอ่ย
มานับพร้อมคุณครูเลยค่ะพร้อมแล้วยังคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเด็กๆเขียนเลขอะไรคะ
เลขอะไรลูกมีหนึ่งกับห้าเลขอะไรคะ
สิบห้านะคะมีหนึ่งกับห้าให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประเลขสิบห้าอาราบิกเลขสิบห้าไทย
เสร็จหรือยังเอ่ย
โอเคนะคะ ต่อมาพร้อมแล้วนะคะ นับพร้อมคุณครูเลยค่ะ พร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เท่าไหร่คะลูก
เท่าไหร่คะ
สิบหก มีหนึ่งกับหกอ่า ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นปักเลขอาราบิกสิบหก อ่า แล้วก็เลขไทยสิบหก อ่า วันนี้มีกี่เลขคะลูก มีทั้งหมดสามเลข มีสิบสี่ มีสิบห้า แล้วก็มีสิบหก อ่า
ก่อนที่นักเรียนจะเขียนนะคะให้นักเรียนนับจำนวนด้วยนะคะ ฝึกนับฝึกท่องนะคะ ลูกจะได้จำได้นะคะ ฝึกออกเสียงด้วยนะคะ
จ้า
เสร็จกันหรือยังเอ่ย
อ่า คุณครูหวังว่าเด็กๆเสร็จกันแล้วนะคะ สำหรับ วันนี้ ได้จบการเรียนการสอนลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่คุณเจอกับคุณครูปามใหม่ใน วันพรุ่งนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนแล้วค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ